ชุมทางดาวทอง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
คุณแซ็คชุมทาง
แซ็ค ชุมแพ
เขาจะมาอยู่รายการอะไรเป็น
อยากจะบอกว่าอยากใช้นามสกุลนี้มากเลยครับ
เพราะอะไรครับเพราะอะไรครับ
อยากจะมาอยู่ใกล้ๆกับคนที่ผมรัก
นี่
เฮ้ยแซ็คจะมาอยู่กับเราเหรอ
รู้สึกว่าจะมาบ่อยนะแกเนี่ยมันก็ต้องมีความคิดเร็วๆชั่วๆอะไรอยู่หรือเปล่าเนี่ย มาบ่อยเลยอ่ะเฮ้ยแจ็คถามจริงมันทำไมแกมันตกลงมันประเภทไหนกันแน่วะเห็นออกข่าวอยู่เรื่อยเลย
ผมเป็นคนชอบ
เดี๋ยวเป็นตุ๊ดมั่งอะไรของมันเนี่ย
ข่าว
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
ชอบผู้หญิงครับ
ชอบผู้หญิง
ชอบผู้หญิงทำไมต้อง
แล้วก็ชอบพี่ทับทิมด้วยครับ
เฮ้ยทับทิม ทับทิม
อะไรคะ
เราเป็นผู้หญิงเราก็รู้จักปฏิเสธบ้างนี่
ใครพูดแล้วก็ยิ้ม
ไปหมดยิ้ม
ไม่ใช่ ที่ยิ้มเนี่ยเพราะว่าเขามีความรู้สึกตรงกันหรือเปล่า
ที่ผมมารายการนี้บ่อยๆเพราะผมอยากได้ยินจากปากพี่ทับทิมว่าชอบหรือไม่ชอบแค่นั้นเองครับ
ไอ้แซ็คเรื่องอย่างนี้มันต้องคุยกันตัวต่อตัวมาคุยทั้งประเทศใครก็จะกล้าพูด
เดี๋ยว
เขาต้องมีอะไร
โปรโมทเพลงนี้ไม่สนใจแล้วใช่ไหม
ไม่เคยทักไอจีไปอยู่ครับ
ว่า
แม่แกตอบมาครับ ก็เลยไม่กล้าทักไปอีก
ทักไปที่ทับทิม แต่แม่ทับทิมเป็นคนตอบจริงไหมครับ
จริง
อย่า
ไม่จริง
ผมนี่นะโทรมาถามไลน์ตอบไลน์ไปผมต้องถามก่อนว่าขอโทษนะครับแม่หรือลูกตอบมา
ไอ้แซ็คจริงวันหลังถ้าแม่เขามาส่งมาให้เดี๋ยวกูจะกลับไป ส่งให้กูนี่ กำลังก็บอกแล้วไงกำลังจะทำเพลงร้องเพลงคู่กับแม่ทับทิมอยู่แล้ว
จริงเหรอ
กำลังบอกให้ค่าย10ค่ายเนี่ยมันทำ
ตลอดเลยเนี่ย
แล้วเผื่อเราจะได้เสียกันไม่แน่ไง
อันนั้นไม่ได้
อ้าว
อันนั้นไม่ได้
ยอดบ้าได้ห้องไม่ดีเหรอ ทุกวันต้องมาเจอกันอะไรเงี้ย
อะไรเนี่ยพูดว่าไงอะ
ตัวเป็นพ่อไอ้ทับทิมมันน่ะไม่ดีเหรอ
โอ้ยรุ่นนี้อยากจะเป็นพ่อนางเอกเลย
เอาเพลงเรื่องเพลง
หน่อย
ค่ะ
รสมือแม่คืออะไรทำไมอยู่ดีๆมันลุกขึ้นมาเต้น
รถเก่าของแม่หรือไง
ครับผม
รถเก่าของแม่
รสชาติ
ใช่รสชาติ
อ๋อรสชาติ
ไม่ใช่รถเก๋ง
รสชาติส้ม
ก็คือว่าผมเป็นคนที่ชอบทานกับข้าวครับ
ไม่ชอบกินข้าวชอบทานกับข้าว
กินกับ
ชอบทานแล้วก็ชอบทำด้วยครับ
ชอบทำแล้วก็
ใช่ครับแล้วก็ไปทานกับข้าวที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่าฝีมือแม่เหมือนไปยุโรปครับ ไปกินทุกอย่างครับ
ไปมาแล้วเหรอยุโรป
ไปมาแล้วครับ ไปทานเฟสฟู้ดก็ไปมาแล้วครับ
ฟาสต์ฟู้ด
ฟาสต์ฟู้ดครับ
นี่ไงคนดังเล่นไงฟาสต์ฟู้ดก็ฮากัน ลองท่ายบะเล่นดิแปลเอามุกกันเลยมาเล่นอะไรฟาสต์ฟู้ด เรื่องปฏิบัติ
ไอ้บ้าไม่ได้เรื่องปฏิบัติเขาฟังเสียงคนหาไอ้
เรื่องปฏิบัตินี่ท่ายบะพูดฟาสต์ฟู้ดเนี่ยเงียบกริบแม่
แล้วไงต่อ
ก็ไปทานทุกอย่างนะครับที่ฝรั่งเขากินกันนะครับ
แล้วต่อไปถ้าแกได้เมียคนใต้นะ
ตอนนี้ผมกำลังซ้อมกินพวกอาหารใต้อยู่ครับ
ลูกเนียงสตอน้ำบูดูอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ใช่ใช่แต่แม่ทับทิมทำกับข้าวอร่อยนะเคยทำมาให้เราทาน
จริงป่ะ
ต้องเป็นฝีมือแม่ใหญ่แล้วไม่ใช่รสมือแม่แล้วมั้งครับ
นะ
เฮ้ยทับทิม
ไอ้ทับทิมอ่ะ บิดอย่างเดียวเลย
เขาเรียกแม่ยายแล้วไม่ออกตัวเลยเหรอเรา
บิดอย่างเดียวเลยอ่ะ
ตอนนี้มีโอกาสพูดนะปล่อยให้คุยกันไปก่อนจะคุยอะไรกับพี่ไหม
เถียงไม่ออกใช่ไหมจริงๆมันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมเถียงไม่ออกหรือยังไง
ไม่ก็อ้าวก็แม่เราทำอาหารอร่อยไงแล้วเราจะไปปฏิเสธทำไมล่ะ
แล้วที่แจ็คกินอร่อยไหมที่เขาแม่ทำ
อร่อยครับ
นั่น
ยังไม่เคยชิม
ไม่แม่ผมครับ
อ๋อหมายถึงแม่แซกนะ
คือมนุษย์เรามีแปลกตรงนิดนึงหมายความว่าที่เราชอบมือแม่เพราะอะไรเพราะเรากินมาตั้งแต่เราเกิดนะ
ใช่
รสชาตินี่มันจะอร่อยไม่อร่อยไม่รู้
พูดดี
อร่อยอร่อยไม่รู้แต่ว่าความคุ้นเคยของเด็กคนที่จะโตขึ้นมาเป็นมนุษย์ทุกคำของแม่ที่ทำให้เรากินเนี่ย
พูดดี
มันประเสริฐมากครับ
โอ้โห
โอเคพรุ่งนี้ผมขอลาไปบวชก่อนนะครับ
ไอ้ตอง
ยังไม่ต้องรีบไป
เอา
นี่คือที่มาของรสมือแม่ซึ่งใครๆก็ยอมรับว่าเวลาไปทานอาหารอร่อยคิดถึงแม่เลยนะแม่ทำให้ทานอร่อยมากเลยที่สำคัญสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์ผู้สูงอายุในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทย
ครับผม
นะฮะคนทุกคนก็จะกลับบ้านกันเดินทางกลับบ้านได้ไปชิมรสมือแม่เหมือนอย่างเพลงที่น้องแซคบอก
ใช่นี่เพลงนี้ออกมาแบบว่าเหมาะกับช่วงแบบเทศกาลสนุกๆแบบนี้พอดีเลยนะได้แบบว่าเต้นกัน
ที่เพลงนี้เกิดขึ้นเพราะว่าแซคเขาทราบว่าทับทิมตัดสินใจโดยแม่เขาเลยจะร้องเพลงเพื่อแม่
นี่ก็พยายามชงไอ้นู่นก็ไม่เคยปฏิเสธ อะไรก็
ไม่นานๆเจอกันที
ผมเนี่ยไม่ได้ชงเพราะว่าเข้าใจแซคนะแต่เป็นเพราะผมเข้าใจน้องทับทิม ใช่ไหมแก้ว
นี่ทับทิมเขาไม่ใช่หมาแมวเดินข้างถนนแล้วใครมันจะคว้าไปก็ได้เขามีพ่อ
นี่พูดดี
มีพ่อมีแม่เราฉะนั้นเราต้องผ่านแม่ซะก่อนก่อนเขาจะมาถึงลูก
แล้วแม่อยู่ไหน
หมายความว่าต้องไปได้กับแม่ก่อน
ไม่ใช่ ป่านี่
ได้ไปกินข้าวกับแม่
ให้แม่เขายอมรับก่อน
ยอมรับก่อน
ครับผมพี่แท็ก
แจ็คมีตำด้วยเมื่อกี้นี้มันคืออะไร
ตำบักหุ่งครับ
รสมือแม่ที่ว่าคือ
ส้มตำครับผม
ส้มตำ
แล้วคนสมัยโบราณเนี่ยก่อนที่เขาเอากับข้าวทำกับข้าวไปเนี่ยบางทีเขาร้องเพลงให้คนที่จะกินข้าวฟังด้วยนะลูกมั่งผัวมั่งอะไรเนี่ยเขาจะร้องตอนลูกก็ ตำเลยโอ้ลูกเอ้ยกินให้ดีเด้อ มึงกับพ่อมึงอยู่กับกูมาโดดแล้ว คนโบราณสมัยก่อนเขาจริงๆเขาคิดถึงลูกถึงผัว
สาบานเนี่ยไอ้ที่โดนแล้วนี่ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งครับ
เอาละนี่คือที่มาของเพลงใหม่
ครับผม
นะครับก็คือรสมือแม่เชื่อว่าเพลงนี้ก็จะเป็นเพลงขวัญใจในระหว่างการเดินทางไปหาแม่คนเดินทางไปหาแม่
ครับผม
ตามไปร้องไปนะฮะ
ยังไงก็ให้คุณแซคประสบความสำเร็จกับชุดนี้เพลงนี้นะครับผม
นี่วันนี้
ก็ขอให้คู่รักเขาได้กล่าวอะไรสักนิดนึงแล้วก็ได้
ฝากผลงานไม่ใช่ฝาก
พูดหน่อยคุยกัน
ขอบคุณแขกเรือหน่อย
เขาไม่ได้มางานเลี้ยงงานแต่ง
อาจารย์ฝากผลงาน
ฝากอัลบั้มฝากเพลง
ขับกล้องตัวไหนแล้วครับ
ค่ะ
นี่เป็นไงนู่นตัวนู้น
เอาเสียงพระเอกเอาเสียงพระเอกแบบหล่อ
เหลาทั่ว
เฮ้ย ผู้ร้ายแล้วพระเอกเสียงพระเอกหน่อย
ครับผมยังไงแซ็ค ชุมแพก็ต้องขอฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดของแซ็ค ชุมแพด้วยนะครับ
ผู้ร้าย
ไอ้เหี้ยวะ เหลาทั่ว
ผมว่าได้นะเดี๋ยวก็ไปตั้งคณะดีกว่า
อยู่ลำบากแล้วแบบนี้
ครับยังไงก็ขอฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดของแซ็ค ชุมแพนะครับ กับผลงานเพลงรสมือแม่นะครับ สำหรับเพลงนี้ก็ขอมอบให้กับคุณแม่ทุกๆคนกันแล้วกันครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
ครับทีม
ก็วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่การประกวดกันต่อเลยนะคะสำหรับ
ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับได้กล่าว
ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยตอนนี้เราได้ผู้เข้ารอบมาแล้วหลังจากผ่านการออดิชั่นมา42 คนนะคะวันนี้จะเป็น วันแรกใช่ไหม
วันแรกครับกลุ่มแรกครับของการประกวดชุมทางอินดี้จากผู้สมัครกว่าหลายร้อยคนทั่วประเทศที่เราคัดมาเหลือ 42 คน
ใช่
ครับผม
แล้วถ้าใครที่อายุ 60 ปีนะฮะ
ทำไงครับ
ตอนนี้ไปสวนสยามสวนสยามพาร์คซิตี้เอาบัตรประชาชนไปโชว์นะอายุเกิน 60 เข้าฟรีฮะ
โอ้โหป๋าไปได้เลย
เฮ้ยไปไม่ได้แล้วเพราะเกินแล้วเกิน 60 แล้ว
เกินก็ไป
อายุเกิน 60
ก็เกิน 60
เกินก็ได้เหรอ
ได้
แต่เขา ไปเที่ยวฟรีนะเขาไม่ได้ให้เอาขนมเอาของอะไรไปขายในนั้นไม่ได้
ขนมเปี๊ยะไม่ได้เลย
ได้
และเราจะเข้าสู่การประกวดชุมทางอินดี้ 10 ค่ายเพลงจะมาคัดเลือกนักร้องอินดี้คนใหม่ท่านสามารถใช้ปลายนิ้วของท่านสร้างศิลปินคนใหม่ในวงการอินดี้ด้วยการเข้าไปโหวตที่ www.bugaboo.tv/ชุมทางอินดี้นะฮะ
ค่ะ
และ
หรือว่าเราจะ search เข้าไปดูใน Google ก็ได้นะคะ แล้วก็โหลดฟรีด้วย
ใช่แล้วแล้วก็แน่นอนนะคะเราจะต้องมี1ตำแหน่งสำหรับผู้ชนะชุมทางอินดี้ของเราแล้วก็เรายังมีอินดี้ฟ้าผ่าอีกนะคะไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยจะมีฟ้าผ่าตั้งแต่วันแรกเลยหรือเปล่า
ฟ้าผ่าคือถ้าเกิดว่าอินดี้เนี่ยคนไหนที่ค่ายถูกตาต้องใจ
ครับผม
เลือกไปเป็นศิลปิน2 นาทีเปลี่ยนชีวิตในชุมทางอินดี้นะ
สมมติว่าค่ายชอบก็คือบอกว่าชอบคนนี้จะเอาคนนี้คือเป็นศิลปินเลย
เป็นศิลปินเลยอ่ะ
เขาสู่การประกวดวันนี้ยังเหมือนเดิมอะฮะ
การประกวดของเราแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าเต้นกันเต็มที่เสียชีวิตบนเวทีบริษัท TQM Insurance Broker ร่วมกับกรุงเทพประกันภัยมอบให้
1 ล้านบาท
แต่ถ้าเกิดว่ากระดูกหักบนเวทีนะคะ บริษัท TQM Insurance Broker จำกัดร่วมกับกรุงเทพประกันภัยมอบให้
100,000 บาท
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแซ็ค ชุมแพด้วยครับผม
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับมิวสิกนะ ขอบคุณมากน้องแซ็คครับผม แล้วก็เดี๋ยวมีผลงานใหม่มาอีก
ครับผม
ไม่มีผลงานก็มาได้
มันต้องมาทุกครั้งแล้วมาใหม่
ทับทิมเขาคิดถึงตลอด
ครับผม
นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ทับทิมมีอะไรจะพูดถึงน้องแซ็คไหมครับ
ก็
พูดบ้างสิ
เดี๋ยวไม่เจอกันนานนะผมไม่รู้นะคุณจะพูด
ไม่เจอกันนานได้ไง
เผื่อไม่แน่พูดจะมั่งเผื่อมันมันออกไปเนี่ยรถชนตาย ยังไม่ได้พูดกัน คุยกับมันมั่ง บอกว่าเป็นไงสบายดีไหมอะไรก็ว่าไป
สบายดีนะมันก็
สบายดีไหมแล้วก็
ขอให้แบบว่าเพลงนี้ประสบความสำเร็จนะคะ ให้แบบว่าขึ้นไปแบบว่ายอดเหมือนแบบคำแพงอะไรอย่างเงี้ยเลย
เฮ้ย เป็นไงโอ้เล็กๆน้อยๆผมรู้ใจน้องๆก็อย่างนี้แหละก็ได้แค่นี้เดี๋ยวก็ต่างคนต่างแยกไปทำงาน
ไอ้สองคนไม่เท่าไหร่หรอก ไอ้เนี่ยตัวน่ะ ไม่ต้องแล้ว
โอเค